สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ลุงป้าชาแนลค่ะ วันนี้ป้าแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงใส่เห็ดค่ะ อยากจะนำเสนอค่ะ จริงๆแล้วที่แรกว่าจะไม่ถ่าย อันนี้คือน้ำแกงนะคะ ป้าตั้งหม้อแล้วก็ ตำพริกใส่หอมแดงนะคะ ตำพริกใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ลงไปนะคะ นี่ป้าก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วนะคะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ อันนี้ป้าใส่เห็ดหูหนูด้วยนะคะ อยู่ในหม้อมีแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้ป้าจะใส่ ผักหวานตามลงไปแล้วนะคะ อันนี้คือผักหวานนะคะ ผักหวาน ผักหวานซื้อมา30 บาทนะคะ ขีดหนึ่งได้เยอะมากเลยค่ะ ไฟไม่ค่อยสว่างนะคะ แต่ก็อยากจะ ทำให้ดูเป็นเมนูนี้เป็นเมนูที่ป้าชอบกินมาก ใส่ผักหวานลงไปแล้วนะคะ ที่ป้าทำก็คือว่าป้าจะปรุงเครื่องก่อนเลยนะคะปรุงเครื่องก่อนเลย ใส่ผักหวานเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วป้าจะใส่ไข่มดแดงนะคะ นี่เลยนะคะ ไข่มดแดง ไข่มดแดงป้าซื้อมา100ค่ะ นี่ล้างสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าจะใส่หมดนี่เลยนะคะ ใส่ไข่มดแดงหมดนี่เลย เข้าลงไปเลยค่ะ นี่ นะคะ ใส่เยอะๆอย่างนี้เลยค่ะ ของชอบ นี่เลยนะคะ หลังจากที่เราใส่ไข่มดแดงเสร็จแล้วเราไม่ต้องให้เขาเดือดนานมากนะคะ เดือดแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ ไข่มดแดงนี่เขาจะไม่สุกยากเลยค่ะ สุกง่าย นี่เลยนะคะ จะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าทำอยู่หลังบ้านค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วป้าก็จะใส่ ใบแมงลักเลยนะคะ นี่เลย นี่คือใบแมงลักนะคะ นี่ใบแมงลัก เดี๋ยวป้าจะใส่ใบแมงลักลงไปเลยนะคะ ของป้าคือป้าปรุงรสเอาไว้แล้วนะคะ ปรุงรสรสชาติได้แล้วก็คือใส่ผัก ลงไปนะคะก็กินได้เลย สูตรของป้าก็คือ จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปด้วยนะคะ ให้มีรสชาติเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ ได้แล้วค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวทวนวิธีทำอีกทีนึงนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ตำพริกใส่หอม หอมแดงนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็ป้าก็ปรุงรสตามเลยนะคะ ของป้าคือปรุงรสตามเลย ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำมะขามเปียกลงไปเลยค่ะ นี่เลยนะคะ พอเดือดเสร็จแล้วป้าก็จะใส่เห็ดหูหนูนะคะ หรือถ้ามีเห็ดขอนหรือเห็ดอย่างอื่นก็ใส่ลงไปได้นะคะ นี่เลยนะคะ ใส่เห็ดหูหนู เสร็จแล้วก็ตามด้วยผักหวานนะคะ ผักหวานแล้วก็ไข่มดแดงค่ะ พอสุดท้ายเราก็ใส่ใบแมงลักก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ อยากนำเสนอค่ะ อยากนำเสนอเป็นคลิปสั้น ๆ นะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ